มีข้อสงสัยครับระหว่าง Federal Reserve นะครับกับราคาทองคำมันมีความเชื่อมโยงกันยังไง มาฝากกันครับ Federal Reserve หรือธนาคารกลางสหรัฐนะครับแน่นอนที่สุดนะครับเป็นผู้คุมนะครับแล้วก็ออกกำหนดนโยบายการเงินการธนาคารนะครับต่างๆนะฮะของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เป็นผู้ที่นะครับผมเรียกว่าเป็นเงินทุนสำรองให้กับประเทศเลยนะครับเป็นคนที่พร้อมที่จะอัดฉีดเงินเข้าระบบเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและถอนเงินนะครับหรือถอนสภาพคล่องออกจากระบบนะครับเมื่อเศรษฐกิจสหรัฐมีความฟูแบบเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว Federal Reserve หรือธนาคารกลางสหรัฐจึงมีบทบาทสำคัญมากๆนะครับและบทบาทที่ว่าเนี่ยส่งผลอย่างไรครับส่งผลต่อราคาเงินดอลลาร์เป็นหลักครับและดอลลาร์ก็ถูกเทียบกับราคาทองคำเพราะฉะนั้นครับทุกครั้งครับที่ Federal Reserve มีการอัดฉีดนโยบายหรือผลักดันนโยบายใดๆก็แล้วแต่ที่ผลักดันนะครับให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นราคาทองคำก็มักจะอ่อนค่าลงและในทิศทางตรงกันข้ามกันครับหาก Federal Reserve นะครับมีการออกนโยบายใดๆก็แล้วแต่อย่างล่าสุดเป็นนโยบายการปรับลดดอกเบี้ยก็จะเป็น factor นะครับที่ทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าราคาทองคำก็จะแข็งค่าขึ้นนะครับนั่นคือเหตุผลง่ายๆครับแบบเบื้องต้นก่อนนะครับจริงๆยังมี detail มากกว่านี้นะครับแต่วันนี้ทำความเข้าใจแบบง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะครับติดตามข้อมูลดีๆกับเราได้ที่ Market for You นะครับแล้วเจอกันครับ